ก็วันนี้ได้เห็นอีกหนึ่งภาพของน้องนะคะ ในแง่มุมของนักธุรกิจสาวก็คือได้รับ Black Card อีกแล้วนะคะ เรียนเชิญมารับเลยกับตัวเลยทีเดียวนะคะ กับเจ้าของแบรนด์ Kith เลยทีเดียวนะคะ และก็ต้องเป็นหนูลิสด้วย ซึ่งต้องบอกว่าเราอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาผู้ชายในภาพคนนี้ดีนะคะ คุณรอนนี่ฟิกคนนี้เขาเป็นเจ้าของแบรนด์เลย และจำได้ไหมว่าเขาเคยชวนน้องเราเนี่ยไปถ่ายแบบริมเรริมเรด้วย อืม นั่นแหละ ก็คือเคยร่วมงานกันมาก่อนนะคะ แล้วน้องก็ใส่เสื้อผ้าของ Kith นะคะ มาเยอะแยะมากมาย ซึ่งต้องบอกว่าที่ตัวแบรนด์เขาเนี่ยดังมากนะเวลานี้แล้วทำไมแบบ อ่า น้องลิสถึงไปหลงไหลคลั่งไคล้ใช่ไหม เพราะว่าเขาสามารถพา อ่า streetwear ต่างๆนะคะ เสื้อผ้าที่ดูอาจจะแบบ เท่ๆเก๋ๆเนี่ยนำพาไปสู่ความ luxu ได้นะคะ ถามว่างานออกแบบเขาเนี่ยมันยังเท่อยู่นั่นแหละ แต่ว่ามูลค่าต่างๆ แล้วก็วัตถุดิบที่เขาใช้ทำเสื้อผ้าเครื่องประดับของเขาเนี่ยมันมีคุณภาพมาก แล้วมันก็หรูหราขึ้นมา แล้วก็ทำให้ทั่วโลกนะคะ โดยเฉพาะนักสะสมเนี่ยพยายามเก็บรุ่น Limited Edition ของเขานั่นเอง ซึ่งการที่เขาโด่งดังขึ้นมาตรงนี้ได้เนี่ย ก็คือตอนแรกเนี่ยเขาแรกเริ่มจากการเป็นร้าน sneaker ก่อนใช่ไหม มีแบรนด์ดังๆต่างๆ แล้วก็พอเขามีผลงานออกแบบที่ไปเตะตานะ แบรนด์ทั่วโลกเขาก็มีการ collab กันเรื่อยมาอะไรแบบนี้นะคะ ก็ยิ่งทำให้คนดังเนี่ยใส่ แล้วคราวนี้ถามว่า เขาเนี่ยมี Black Card นะคะ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะใหม่มากๆเลย แล้วก็ไม่ได้มีการลงรายละเอียดเอาไว้ เพราะเชื่อว่าอันนี้อาจจะทำขึ้นมาเฉพาะสำหรับ Lisa เลยคนเดียวหรือเปล่านะเวลานี้นะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้จะมีมอบให้ใครเป็นพิเศษหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆก็คือเขาจะเป็นคนเลือกเองค่ะ ว่าเขาจะให้เจ้า Black Card ใบนี้อยู่ในมือของเศรษฐีหรือเศรษฐีนีคนไหนนะคะ เพราะว่าคนที่ได้เนี่ยจะต้องมียอดค่าใช้จ่ายกับเขาเนี่ยสูงลิ่วเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จากการที่คุยหลังบ้านกับแอดโป้ยเนี่ย แอดโป้ยเขาบอกว่าของน้องเนี่ยเป็นเลเวลที่สูงสุดแล้วไม่สามารถเลื่อนได้อีกนะคะ อารมณ์บัตรมันก็เหมือนอารมณ์วงเงินนะนึกออกไหมว่าคุณสามารถไต่ขึ้นไปได้เรื่อยๆ ตามสิทธิพิเศษตามการเปย์ตามการใช้เงิน แต่ของน้องเนี่ยก็คือสูงสุดแล้วใช่ไหมแอดโป้ย
ใช่ครับ คือที่อ่านมาเขาบอกว่าของน้องเนี่ยน่าจะล็อกไว้ที่ tier ที่สูงที่สุดเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าสุดเพดานแล้วอ่ะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายของน้องเนี่ยแอดว่าที่หมดไปกับ Kith เนี่ย ก็น่าจะไม่น้อยนะ น่าจะมากอยู่นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือมันก็เป็นผลดีต่อตัวเขาด้วยนะ ในการมอบบัตรเขาให้กับน้องเนี่ย เหมือนกับเป็นการเปิดตัว Black Card แบบยังไงก็บอกไม่ถูกอ่ะ เพราะว่าการที่น้องลงใน Instagram Story ของน้องใช่ไหม โอ้โห คนต้องเห็นทั่วโลกแน่นอนนะครับ อย่างน้อยก็หลักร้อยล้านอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับการเปิดตัว Black Card แบบ Exclusive จริงๆแหละ แล้วก็ต้องมอบให้กับคนที่ Exclusive อย่าง Lisa นี่แหละ ถูกต้องที่สุดเลย
ถูกต้องอย่างที่แอดโป้ยบอกทุกประการนะคะ แล้วบอกเลยว่านี่เป็น เขาเรียกว่าอะไร นี่ไม่ใช่ทางการที่เป็นทางการที่สุด เออ มันคืออะไร ก็คือการมอบเนี่ยเหมือนแบบอ่ะถ่ายรูปคู่กันมอบ Black Card นะแชะ แล้วก็ลงในโซเชียลมีเดียใช่ไหม มันไม่มีอะไรที่เรียกว่าเป็นทางการเลยทุกคน ซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนการตลาดของโลกไปเลย ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยถ้าแบรนด์หนึ่งจะเปิด Black Card ขึ้นมาเนี่ย มันคือเรื่องใหญ่มากนะ คุณต้องมีการ launch มีแถลง มีเรียกสื่อ คุณต้องมาเล่าสิทธิประโยชน์นู้นนี้นั้นนะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าที่คุณเจ้าของแบรนด์มาดเข้มคนนี้นะ เขามอบการ์ดให้น้องเนี่ย มันไม่มีการตัดริบบิ้นเลย แต่คนเนี่ยเห็นไปหลายสิบล้านคน หรือว่าจะเป็นร้อยล้านคนเลยก็ว่าได้นะคะ ก็หนึ่งทำให้คนรู้จักแบรนด์ของเขาจากคนที่อาจจะไม่ได้ใส่แบรนด์ street นึกออกใช่ไหม คือการใส่เสื้อผ้ามันก็มีหลากหลายแบบอะเนาะ สองค่ะ เป็นการเพิ่มมูลค่าอย่างที่แอดบอยบอกว่า เฮ้ย แบรนด์ของเขาเนี่ย Lisa ถือ Black Card เลยนะ อันเนี้ยมันยิ่งกว่าจัดแถลงกับสื่ออีกนะคะทุกคน มันเป็นงานที่ไม่เป็นทางการแต่โคตรจะประสบความสำเร็จเลยทีเดียว ก็ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าน้องเนี่ยไม่ส่วนหนึ่งหรอกส่วนสำคัญเลยนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกก่อนว่า Black Card เนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนว่าที่จะมีเนาะ มันก็ต้องเป็นคนที่แบบว่าใช้จ่ายสูงๆ หรือว่าบางทีถ้าเกิดเป็นกับธนาคารนี่ก็คือต้องอยู่ที่จำนวนเงินฝากเนาะแอปเปิลเนาะ เหมือนที่แอปเปิลมี
ใช่
Black Card นี่แอปเปิลฝากเท่าไหร่นะ
ยี่สิบบาท
อืม
เอาสีสีเนี่ยสีเมจิกอะระบาย
ทา ทาบางทีก็ติดติ๊กเกอร์ตุกตุ่นเอง
อืม
แล้วแต่เราจะทำเลย Black Card ของเราทำได้หมดนะคะ
ธนาคารแค่จะออกการ์ดธนาคารยังไม่ออกให้เลยพวก black card คงเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะ
ธนาคารหักการ์ดกันเลยนะคะ เงินฝากสองคนพี่น้องเนี่ยโอ้โหเศร้าสลดมากนะ แต่ Black Card ของน้องเนี่ยมันไม่ใช่เลยเออนั่นแหละนะ แล้วก็อุ้ยไม่ต้องเล่าเยอะหรอกแอปเปิลเพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่าตอนที่ตอนนั้นมีของแบ็คพิงอะ ลูกเพจเราก็คือใช้ Black Card นะ
อ๋อ
<laughs> ลูกเพจเรา ใช้ Black Card นะคะทุกคนนี่แหละอยู่ในจำนวนเป็นแสนคนของแอดนี่แหละไปดูเอาละกันนะไม่บอกนะ ว่าก็ไม่ได้มีคนเดียวด้วยนะ เออขนลุกไหมลูกเพจไม่ธรรมดานะคะอ่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือ จำได้หรือเปล่าว่าที่แอดเล่าว่าตัวแบรนด์เขาเนี่ยคือเขาเขาหรูหรามากนะ คือภาพ look เขา street ใช่ปะแต่การที่เขาไป co เนี่ยเขาไป co กับแบรนด์ที่แบบโคตรแพงนะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อตอนนั้นเป็นนาฬิกา นะรุ่น Formula One ของคุณเฟรด
แท็กฮอยเออร์
เออ TAG Heuer เขาก็ไป co มาแล้วนะคะ หรือแม้แต่กับแบรนด์ต่างๆ ที่แบบว่าหรูหรามาก เขาก็ไปจัดการ collab มาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นค่ะมันก็เลยจะมีแบบความน่าสะสม เขาก็บอกว่าสายนักสะสมเนี่ยก็จะเก็บตรงนี้แล้วก็เก็งกำไรแล้วก็มองอนาคตได้ด้วยสำหรับแบรนด์ Kith นะคะ ก็เลยต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะคะสำหรับน้องหนูผู้ถือ Black Card นะคะกับตัวแบรนด์เอง แล้วถ่ายรูปด้วยกันเนี่ยโคตรจะเท่เข้ากันเลยนะคะ ทั้งสองคน เอาวันนี้เมาส์มอยประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาแบบแอดบอยเขาไปสมัคร Black Card เพิ่มอีกสักใบหนึ่งนะ ซื้อสีเพิ่มเลย
อืม
นั่งระบายกันสองคน วันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ